โอ้ สวัสดีครับผมช.วัชรพลนะครับมาดูรุ่นในตำนานอีกหนึ่งรุ่นครับ KOBELCO SK ศูนย์สี่ห้า SK ศูนย์สี่ห้า Mark ทู นะครับ เออ ลมครับคุณผู้ชม ลมลมลม เดือนสิงหาแล้วนะครับเดือนสิงหา แต่ว่าก็ ยังมีดินให้เอาอยู่ครับสำหรับทีมงานยายนางบุ้งกี๋ใหญ่ ทีมงานยายนาง หรือว่าทีมงานเสี่ยเพชรทรัพย์ทวี เอ้ยนี่ครับ โอ้ ลมครับลม ขุดดินออก เจ้าของที่ต้องการเปลี่ยนพื้นที่ให้ได้นาเยอะที่สุดนะครับ <laughs> อันนี้เขาทำทางขึ้นลงไว้ไว้ใหญ่เกินนะครับทางขึ้นลงสองรถดำต่อก่อน แต่ก่อนที่ว่า เขามาเอาดินไปทำยูเทิร์นนะครับลอดใต้ท้องสะพาน เดี๋ยวถ่ายแมคโครก่อนครับเดี๋ยวแพนกล้องให้ดู เครื่องยังแน่นดีอยู่ครับปั๊มก็ยังแรงนะครับปั๊มก็เป็นลูกใหม่นะครับ เค สาม วี ขุดดินแข็งโป๊กเลยคุณผู้ชม รถสิบล้อนะครับวิ่งขึ้นลงอยู่เป็นประจำ ทั้งหกล้อสิบล้อนะครับวิ่งขึ้นลง โอ้โห ดินก็จะหมดแล้วครับอีกไม่กี่เที่ยวก็จะพอแล้วแหละ เดี๋ยวจะเกาลงให้มัน slope แล้วครับ อ่าล็อกกี้เสียเพชรนะครับนี่เที่ยวแรกของเราก็โหลดใส่เด็กก้าเสียเพชร โอ้ดินแน่นดินแข็งนะครับ อย่างว่านะรถรถสิบล้อเขาวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่ วิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่หลายร้อยเที่ยวนะครับ ระบบแมนนวล ค่อนข้างที่จะดูแลรักษาง่ายนะครับรถรุ่นนี้ ไม่ได้จุกจิกไปแล้วครับเดก้าครับเสียเพชร นี่นี่คุณผู้ชมถ้าใครจำได้นะไอ้แปลงนี้นี่มันเป็นแปลงที่ผมมาถ่ายซานี่ร้อยสามห้าสี่ของป่าอูดนะครับ ที่ว่าเขามาตักดิน ไปทำยูเทิร์นลอดใต้ท้องสะพานข้ามแม่น้ำชีเนี่ยเขาเอาไปไม่หมดนะครับ เขาเอาไป เขาเอาไปไม่ไม่หมดเหลือทางขึ้นไว้นะครับ ทีมงานยายนางก็มารับจ็อบต่อครับตักทางขึ้นออกครับทางขึ้นมันใหญ่เกินไปครับ นี่ครับทางขึ้นทางลงมันมาถึงนี่เลยนะครับนี่ เขามาขุดออกแล้วก็ลอกนี่ออกไปด้วยนะครับ อ้าวล็อกกี้ครับ ล็อกเสียเพชร เฮ้ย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  <laughs> เอา โอ้แข็ง แต่ว่ารอบเครื่องยนต์ที่เขาเร่งนี่ก็กลางๆนะครับ น่าจะเร่งอยู่ประมาณสักเท่าไหร่เนี่ยประมาณสักหกสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้อยู่ครับ เพราะรอบเขาก็เบาๆนะครับไม่ได้ ไม่ได้ใช้รอบจัดนะครับ แต่ว่ามีแรงสู้แข็งแล้วก็ยังทำงานได้เร็วอยู่นะครับ โอ้ ถ้าทำหล่อให้เขานี่จะสุดจัดเลยคันนี้ เอส เค ศูนย์สี่ห้า เอ่อรถขุดของโกเบสมัยก่อนเขาจะบอกไซส์บุ้งกีนะครับ เอส เค ศูนย์สี่ห้า นี่ก็คือขนาด ร้อยยี่ในปัจจุบันนี้ เพราะว่าแต่ก่อนสมัยแต่ก่อนเขาจะบอกขนาดของบุ้งกีนะครับก็คือ ศูนย์จุดสี่ห้า ลูกบาศก์เมตรนะครับ ถ้า ศูนย์จุดสาม ถ้า เอส เค ศูนย์สาม ก็เท่ากับหกตันนะครับ บุ้งกี ศูนย์จุดสาม คิว ถ้า เอส เค ศูนย์สี่ ก็เทียบเท่ารถร้อยนะครับ เท่ากับรถรถร้อย เอส เค ร้อย บุ้งกีจะอยู่ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ ลูกบาศก์เมตร แต่ถ้าเป็น เอส เค ศูนย์สี่ห้า ก็เทียบเท่า หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ บุ้งกีจะอยู่ ศูนย์จุดสี่ห้า ลูกบาศก์เมตร ถ้าเป็น เอส เค ศูนย์ห้า เอส เค ศูนย์ห้า นี่ก็จะเทียบเท่า หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ จะเทียบเท่า หนึ่งร้อยสามสิบ บุ้งกีก็จะอยู่ ศูนย์จุดห้าศูนย์ ลูกบาศก์เมตรนะครับ อ่า ถ้าเป็น เอส เค ศูนย์เจ็ด เอส เค ศูนย์เจ็ด ก็เทียบเท่ารถ สองร้อย นะครับ บุ้งกีก็จะอยู่ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ ลูกบาศก์เมตรนะครับ อืม โอ้ มีแรงหรือว่ามีกำลังสู้ดินแข็งก็ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วครับคันนี้ ผมถ่ายเขามาห้าปีแล้วครับคันนี้ห้าปีจะหกปีแล้วครับ เมื่อห้าปีหกปีที่แล้วเขาทำงานยังไง ปัจจุบันนี้เขาก็ยังทำงานอย่างนั้นอยู่นะครับ ก็ยังถือว่าเขาก็ยังทำงานได้เสมอต้นเสมอปลายอยู่ ผมรู้สึกว่ารถดำจะทิ้งช่วงนะครับ ไม่มีดำมารอครับ อ่ะ เดี๋ยวรอรถดำเข้ามานะครับ นี่ครับ รอบเบาๆเขาก็ยังทำงานได้นะครับ <laughs> นี่น่าจะเร่งประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ โอ้คันเอ้ยคันเมื่อกี้ไม่ใช่เด็กก้าเสียเพชรนี่รถเสียเพชรคันนี้ <laughs> เอ้ยไม่ใช่ล็อกกี้เสียเพชร นี่ล็อกเสียเพชรคันนี้ขออภัยครับจำรถผิด <laughs> มันแต่งเหมือนกันเออ เฮ้ยใช่ไหมนี่ <laughs> ใช่ใช่ ไม่เห็นข้างหน้าครับ ว่าอยู่เออเอา มาดูกันอีกดำหนึ่งก็แล้วกันคุณผู้ชม เอา โอ้ยตักดินอย่างกับเดือนเมษา อีฝุ่นไงง่องครับพี่น้อง <laughs> ไอ อืมอืม คัน Mark ทู คันนี้ทำงานดีกว่า Mark ทรี ของ ของยายนางนะยายนางจะมี Mark ทู กับ Mark ทรี นะครับ เอ่อคัน Mark ทู นี่ทำงานดีกว่า Mark ทรี นะครับรู้สึกว่าระบบ Mark Mark ทรี นี่จะไม่สู้คันนี้นะครับ ทั้งเครื่องทั้งปั๊มนะครับไม่สู้คันนี้ Mark ทู เก่าขนาดไหนถ้าเทียบกับโคมัตสึ เทียบเท่ากับรุ่นสามนะครับ เทียบเท่ากับโคมัตสึหรือว่าโคมัตสึในรุ่นสามนะ ถ้าเทียบกับ โคมัตสึรุ่นสองนี่รู้สึกว่าโคมัตสึรุ่นสองจะเก่ากว่านะครับ เพราะว่าถ้าเป็น Mark ทรี นี่เขาเทียบเท่ากับรุ่นห้าของโคมัตสึนะครับแต่ถ้าเป็น Mark ทู น่าจะเทียบเท่ากับรุ่นสาม อืมน่าจะใช่ครับน่าจะเทียบเท่ากับรุ่นสามนะไม่น่าจะเทียบเท่ากับรุ่นสองโคมัตสึนะ เอองัดลากกระจุยกระจายครับ ไม่รู้ว่ามันจะตายหรือเปล่านะครับต้นไม้พยุงอย่างดีเลยนะครับ ไม้พยุงถ้าเป็นสมัยก่อนนี่ได้นอนเฝ้านะเนี่ย เขามาลักเอานะครับแต่ปัจจุบันนี้ ไม่ค่อยลักแล้วครับมันปลูกได้ อ้าวเรียบร้อยครับ อ่ะโอเคผู้ชมจัดให้ชมสามดำก็แล้วกันครับ สำหรับเจ้า KOBELCO SK ศูนย์สี่ห้า Mark ทู ทีมงานยายนางบุ้งกี๋ใหญ่ ก็ เอาเป็นว่าจะพาไปดูที่เทของเขาด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช.วัชรพลด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิป ใหม่ๆตอนนี้ช่องอัพคลิปลงนะครับ เจอกันใหม่ครับลาละครับ นี่ครับเดินก็ยังเดินได้ดีอยู่ครับ การเดินกันอะไรเขาก็ดีอยู่